โอ้ The Winner ของเรานะคะจากธนาคารกรุงไทยจำกัดนะคะก็
อ่ะแล้วก็มาวันนี้นะครับเข้าสู่ Cool Sunset Party ของเราเนี่ย แต่งตัวมาเด็ดๆขนาดนี้ เดี๋ยวคืนนี้มีของรางวัลแจกด้วย
เบาๆใช่ไหมคะเห็นบอกว่าบางคนบอกว่าทุกวันแต่งหนักกว่านี้
จริงเหรอ
วันนี้แบบว่าเบาๆที่สุดแล้วเพราะว่ามันต้องขึ้นเรือขน prop ลำบาก วันนี้ที่เรามาเจอกันแล้วก็ได้มีโอกาสมาใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ กับบรรยากาศของรีสอร์ทสบายสบายใกล้ชิดธรรมชาติได้ทำกิจกรรมดีๆนะคะได้ทั้งดำน้ำได้ทั้งพายเรือคายักนะคะ
ครับผม
แล้วก็มีอาหารอร่อยไหมคะ โอ้ตอบเป็นเสียงเดียวเลย
อร่อยทุกมื้อไหมครับ ทุกมื้อเห็นไหม
อันนี้มันน้อยไปไหมคะมันทำให้แบบว่าท้องร้องบ้างไหมคะ น้อยไปอิ่มหรือเปล่าคะ อิ่มมากค่ะนะคะ
อิ่มอิ่มมากค่ะ
ที่สำคัญทั้งหมดนี้คงจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเพียงแค่ลำพัง
อย่างนี้
COOL 93 fahrenheit ค่ะ แต่ว่าเรามีผู้ที่ดูแลตลอดทั้งทริป
ใช่แล้วครับ
3 วัน 2 คืนของเราในครั้งนี้นะคะ กับ Cool Outing Season 4 Let's Get Eco Let's Go Outing ต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับ Vitamilk To Go in Black ค่ะ ขอบคุณด้วยสำหรับประกันภัยศรีเมืองนะคะ
ตกลงว่าคุณไม่มีคุณยังไม่มีข่าวดีมาบอกเขาใช่ไหม
มี
มีข่าวดีมาบอกใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนนะคะ มีน้ำดื่มสิงห์นะคะ มีสเปกก้าแบนค่ะ
เออ มีชาบูชิบุฟเฟ่ครับ แล้วก็วุฒิศักดิ์คลินิกด้วย
ใช่แล้วนะคะ ทั้งหมดนี้ดูแลอาหารอร่อยๆให้ทุกมื้อที่พักที่แสนสบายนะคะกับตันฮุกรีสอร์ทแห่งนี้ใครติดใจก็แวะกลับมาใช้บริการกันได้แต่ว่า
ครับผม
Feel the fire in my eyes, my lips desire can't be denied. I can take you to a place where the sun don't shine. Oh, oh, melt your mind. Say I'm old-fashioned. 'Cause it gets worse when the temperature rises. I wanna consume my passion. I need rain, rain, rain. I'm burning up in here. This drum's about to disappear. Rain, rain, rain. I'm burning up in here, ready or not.
เอาละค่ะ โอเคนะคะ เพื่อเห็นแก่ อายุของผู้เข้าประกวด
คุณครับผมโดนทำร้ายฮะ
ทำไมคะ
คุณดูหัวกันสิฮะ
โอ้โหเห็นไหมคะบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินอะไรเพียงแค่การสัมภาษณ์และก็การ present รอบแรก
คือ
คุณนัทที่บอกว่าสวยๆหวานๆเป็นยังไงคะ
ผมเข้าใจแล้วว่าคุณนัทเนี่ยอยู่บ้านนะครับคงไม่ได้ใส่ชุดนี้จริงๆครับ
นะคะ
คือผมเชื่อแล้วครับว่าอยู่บ้านคงไม่ได้ใส่ชุดนี้จริงๆเพราะว่าถ้ากับชุด
ค่ะ พร้อมไหมคะ โอเคถ้าพร้อมแล้วเชื่อว่า Vacation ก็พร้อมเหมือนกันขอเสียงปรบมือให้กับ Vacation Band ค่ะ
สวัสดีครับ สูดหายใจเข้าไปลึกๆนะครับ ลงมาเลยนะเนี่ย ใจฉันมันชาบอกไม่ถูกไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ใจลอยไปลอยดับและหายไป กับขอบฟ้า แค่อยากจะรู้ ว่าเธออยู่ที่ใด แค่อยากจะรู้ ว่าเธอไม่หายไป เท่านั้นพอ คงต้องมีอีกวันที่จะพบกัน วัน ไหน รอฉันรอได้ฉันจะรอเพื่อเธอ ให้เธอ รู้ เมื่อวันที่เธอ ได้จากฉันไป Oh yeah เธอทำให้ฉันไม่มีหัวใจ และในวันนี้เธอคงเข้าใจ เมื่อฉันต้องการได้มันคืน ขอให้กลับมาเหมือนเดิม ให้เราได้เริ่มต้นใหม่ ได้รักกันอีกครั้ง ขอให้เธอช่วยฉันที ให้กลับมาตรงนี้ก่อน กลับมาเพื่อคืนใจให้กับฉัน คงต้องมีอีกวันที่จะพบกัน วันไหน เพราะฉันรอได้ฉันจะรอเพื่อเธอ ให้เธอ รู้ เมื่อวันที่เธอทำให้ฉัน และในวันนี้ ขอบคุณครับเต็มๆเลยนะว่าฉันต้องการได้มันคืน ฟ้องกับตันฮุกหน่อยนะ1 2 3 4 ได้เริ่มต้นใหม่ ขอ สุดเสียงเลย กลับมาไหน ขอบคุณครับขอให้กลับมาเหมือนเดิม ให้เราได้เริ่มต้นใหม่ ได้รักกันอีกครั้ง ขอให้เธอช่วยฉันที ให้กลับมาตรงนี้ก่อน กลับมาเพื่อคืนใจให้กับฉัน โอ้ No, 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 no.